สวัสดีค่ะ นุ้ย Have a Nui's Day นะคะ จะมาอัปเดตประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และเส้นทางเดินพายุโซนร้อนโคนีนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาฟังประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพายุโซนร้อนโคนี พายุระดับ 3 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 7 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ ฉบับนี้ก็เป็นฉบับที่ 4 แล้วนะคะ ลงวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 เมื่อเวลา 16 นาฬิกานะคะของวันนี้ พายุโซนร้อนโคนีบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางที่ละติจูด 14.8 องศาเหนือ ลองจิจูด 115.0 องศาตะวันออกค่ะ มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกไปอย่างช้าๆนะคะ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 แล้วก็นะคะจะอ่อนกำลังลงตามลำดับค่ะ ส่งผลให้ด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกับมีลมแรงค่ะ เพื่อนๆสามารถติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ หรือติดตามประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาได้จากช่องของนุ้ยค่ะ Have a Nui's Day นะคะ นุ้ยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูการคาดการณ์เส้นทางเดินของพายุนะคะ ในวันที่ 3 ถึง 6 พฤศจิกายนค่ะ พายุโซนร้อนโคนีนะคะ พายุระดับ 3 คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามในวันที่ 5 หลังจากนั้นนะคะก็จะอ่อนกำลังลงทันทีค่ะ เป็นพายุดีเปรสชันนะคะ ก็เพราะว่าความกดอากาศสูงหรือมวลความเย็นนะคะ เข้ามาสกัดดาวรุ่งนะคะทำให้อ่อนกำลังลง จากนั้นก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศกัมพูชาและลาวค่ะ แล้วก็อ่อนกำลังลงไปอีกนะคะ เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ มีผลกระทบกับบ้านเรานะคะ ในช่วงวันที่ 5 ถึง 7 พฤศจิกายนค่ะทำให้มีฝนตกนะคะ แต่ไม่มากนักค่ะ สาเหตุที่บ้านเรามีฝนตกก็เพราะว่าตอนที่พายุได้เดินทางมาจากทะเลนั้นนะคะ ได้หอบเอาเมฆฝนมาด้วยค่ะทำให้เกิดมีฝนตกที่บ้านเรา ทางภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ตามลำดับค่ะ ถึงแม้ว่าฝนจะตกไม่มากนักนั้นนะคะ แต่ก็ขอให้เพื่อนๆระวังไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าบางพื้นที่มีน้ำอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้อีกค่ะ และถ้ามีความคืบหน้ายังไง นุ้ยจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยค่ะ ตอนนี้นุ้ยต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย